สวัสดีเจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมากินข้าวได้หยังกินให้พี่น้องเบิ่งตำบักหุ่งตำเอง ว้าว มาเด้อจ้ากินนำกัน อันนี้ผักผักอาจารย์เอามาให้ด้วยเนี่ยจะแซ่บปะแล้วก็อ่ะจอยปรุงอันนี้
อุ้ย
เส้นนี่
คือบ่เห็นจอย มันไม่เห็นจอย
เป็นสองคนมันเป็นยัง
จอยมาหนัก ต้องเข่าเอาลง
เอาลงเลยฮ้อนฮ้อนจ้าพี่น้อง บ้านพี่น้องฮ้อนบ่ทางนี้คือฮ้อนคักฮ้อนแน่จ้ะ
พัดลมก็ฮ้อน
ปื้อ
เทใส่นี่
ใช่เบิดเลย
อ้าพัดเส้น
แม่นเทใส่นี่ปรุงเลยค่ะ
เจ้าบาทเนี่ย
สามสิบห้าบาทได้หลายอยู่เด้
โอ้ยจานถูกความ
<laughs> ใจสิขวมโต้พี่น้องเด้
มกหยังอันนี้
หมกหมูใส่หยวกหมูหมูอูดอูด
มกหนู ไม่บอกมีที่เป็นเพชร
เอาในผักหวานแม่ย่างบ่
ยังแม่ไปเอามากิน
เอาไปเอาในผักหวานมากินกับตำมะหลุงก่อนมันแซ่บ
โอ้ยจะไม่หนาหวาน
แก้วอ่ะกินไหมเอาแก้วมากินน้ำบอมาเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อบาดปาด
เอามาน้องคุณ
อันนี้หมกหมูใส่หยวกผัดหมี่เพื่อนเอิ้นอีหยังผัดหมี่ลูกก๋วยเตี๋ยวแห้งผัดหมี่แห้งนี่ล่ะซิมก่อน
จักบาทก็ได้
เออมีน้ำปลาอยู่เด้ใส่ปะ
เดี๋ยวซิมก่อน
มันใส่ใบขาเลย
ให้โหลดอ่ะ
<laughs> ใส่ไว้ก่อนสามสิบห้าบาทได้บักหลายเบิ่งแน่แต่ลูกชิ้นกะยี่สิบบาทหรอผัดเฉนสิบห้าบาท
ไม่เห็นยี่สิบ
อืมอร่อยมาก มาแล้วเจ้าพี่น้องมากินข้าวน้ำกันกินข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงบ่ายสองบ่ายสาม
เข้ากันไปนะ
ผักสลัดเป็นแซ่บนี่นี่ต้องให้สิอ่าอืม
แซ่บบ่สลัด
แซ่บอร่อย
อิหยังน้ำอ้อย มาตั้งแต่เชียงคานแซ่บแซ่บพี่น้อง
ตึกตะ
ซีมเบิ่งหวะ
น้ำตาลมะน้ำตาลมะพร้าวเดี๋ยวเราเขาเขียนบอก
ซีมเบิ่งน้ำเขาแซ่บแต่ว่าซื้อมามันจะแซ่บบ่
แซ่บคือเราแล้ว
ในผักหวานได้กินแซ่บขนาด <laughs> แต่ว่ามีอันแก่อยู่วะ
ตรงเนี้ยแต่จะมีอ่อนมีแก่ปนกัน
โอ้ยนางเหยียดขาอย่างดีปวดขาเนาะอยากได้เข่ากับโจกเอาเด้อจอยเอ้ย
มาจะคำให้เจอ
ยังจ้ำมึงสิไปเลี้ยงใส่จากนี่ซะล่ะ
อย่างไรก็
มันคือสิ่งกรอบ
มันก็มีหยวกกล้วย
ตามทางใต้ ข้าวขาวหน่อย
ปั๊มต้นมันจ้ะ
บ่มันคือปั่นต้นกล้วย มันแรงบ่มันเลยตาย
ปั๊มเอาหน่วยมันสุก เอาเคี้ยมันแล้วก็อันนี้มันบ่
เอาเชี่ยมันหลังจากหากระตาต้นทิมบ่
ตัดจ้ะ
อิหยัง
กล้วย
อืม
เด้เพิ่นก็มาเฮ็ดสู่กิน
อันบ่แม่น อันนี้มันพันเป็นเพี้ยเด้คือถิ่มเลยเด้
คันมันเป็นเพี้ยนี่
ตัดมาหมกนี่คือถิ่มเบิดต้นเลยบ่ได้เป็นหน่วยบ่ได้
แม่ค่ะเป็นเคี้ยเนี่ย
บ่คันมันเป็นหน่วยแล้วแหม
ขาย มันบ่ได้
คัน คันคันมันเป็นหน่วยแล้วเราตัด
บ่ได้นี่บ่
แล้วบัดนี้มันบ่มีอันนี้แม่นบ่
ต้องเอาลูกแอ้มันที่มันปงอันนอขึ้นจังสิทำโปมือนี่ ตัดถิ่มเลยตัดเอาเลยเป็นหน่วยแล้วคือถิ่มบ่ได้
เอากินบ่
ใส่งาน
เป็นหน่วย
ได้บ่
บ่ได้
มันบ่มีไส้แต่
บ่
โอ้โหย
เราคือบ่รู้
แม่ก็บ่รู้คือกันอานางพาเว้า
อือ
เอาแม่ก็บ่ลองพาลองเบิ่งซะ
อืม
มันบ่มี
พาแล้ว
พาแล้ว มันมันเป็นเขี้ยแล้วก็คือถิ่ม
โอ้ เราจะรู้
แซ่บๆพี่น้องมาเด้อกินข้าวบ่าย สองโมง
บ่ายเหรอ
เป็นบ่มันจะพริกหาหน่อย แม่กินผักนี่บ่จักแบบ
เพิ่นเอามาฝาก ครูเอามาฝาก อาจารย์เอามาฝาก
อันนี้ซื้อมาใหม่บ่
แม่น ประหยัด ครึ่งหนึ่งกินกับตำบักหุ่ง อีกครึ่งหนึ่งไว้ใส่ต้มจืดมื้อแลง
นี่ก็ต้องหัวเปิดกับไปใส่ต้มจืด
มาเด้อจ้าพี่น้องมากินนำกันเด้อบัดนี้เด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามรับชม ทุกคลิปทุกช่องบ่ว่าสิเป็นช่องอีสานบ้านยายกิน เอิ้นเก๋ก็ได้นำขอบคุณหลายๆเด้อจ้ามาเด้อจ้า บ๊ายบาย